สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะลูกตาลก็จะมาแนะนำที่เรียนพูดภาษาอังกฤษออนไลน์ที่ลูกตาลไปเรียนมาค่ะ ชื่อว่า Engduo นะคะ เป็นการเรียนภาษาอังกฤษออนไลน์กับชาวต่างชาติแบบตัวต่อตัวนะคะสำหรับครั้งนี้นะคะลูกตาลก็เลือกเรียนเป็นคอร์ส General English ค่ะ เป็นการเรียนการพูดภาษาอังกฤษแบบในชีวิตประจำวัน หรือว่าจะใช้ในการทำงานก็ได้นะคะ เรียนกับครูชาวต่างชาติชาวอเมริกัน จริงๆนิสัยส่วนตัวเราเป็นคนที่ขี้อายแล้วก็ไม่ค่อยมีความมั่นใจค่ะ ยิ่งการพูดภาษาอังกฤษเนี่ยยิ่งไปใหญ่เลยค่ะ ตอนมหาลัยเนี่ยเราก็เคยเรียนเป็นภาคอินเตอร์มาแล้วนะคะ แล้วก็ไปต่างประเทศมาแล้วด้วย แต่ว่าในคลาสเรียนเนี่ยเราก็ไม่ได้พูดภาษาอังกฤษจ๋าขนาดนั้นค่ะเราจะมี skill ในการฟังอ่านแล้วก็เขียนแต่ใน part speaking เนี่ยเราทำได้ไม่ค่อยดี พอเราเรียนจบนะคะเราก็ตัดสินใจไปที่ออสเตรเลียค่ะ ก็รู้สึกว่า skill การพูดของเราเนี่ยดีขึ้นมาก เพราะว่าเราได้ใช้กับชาวต่างชาติจริงๆ แต่พอกลับมาที่ไทยอะค่ะ เราก็ไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษอีกเลย ตอนนี้ก็ผ่านมา 4 ปีแล้วค่ะก็รู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วนะ ภาษาอังกฤษของเราถดถอยลงไปมาก ก็เลยต้องหาที่เรียนค่ะ เรารู้สึกว่ามันควรเป็น skill ที่เราควรมีติดตัว แต่ว่าข้อจำกัดของเราก็คือมันต้องเป็นการเรียนออนไลน์ค่ะ เพราะว่าเราไม่สะดวกไปเรียนถึงที่นะคะ ด้วยสถานการณ์โควิดต่างๆด้วย ตอนนี้นะคะเราก็รู้สึกว่าการพูดภาษาอังกฤษของเรานะคะ กลับมาแล้วค่ะเหมือนย้อนกลับไปอยู่ที่ออสเลยครูที่นี่เขาใจดีมากจริงๆค่ะ ไม่ทำให้เรารู้สึกเกร็งแบบเราไม่อายที่จะพูดหรือว่าไม่เขินที่จะพูดเลย การพูดภาษาอังกฤษสำคัญมากจริงๆค่ะทุกคน ทั้งในเรื่องการใช้ชีวิตประจำวันหรือว่าการทำงานหรือว่าเนี่ยถ้าเรามีลูกนะคะเราก็อยากที่จะฝึกพูดกับลูกตั้งแต่เขาเกิดเลย ก็อยากแนะนำมากๆเลยค่ะสำหรับคนที่อยากเรียนพูดภาษาอังกฤษเนาะที่นี่ก็เรียนได้ตั้งแต่คนที่มีพื้นฐานหรือว่าคนที่พอพูดได้ก็เรียนได้ค่ะ นี่แหละขอให้เลือกเลยยังไงก็ลองไปดูข้อมูลเพิ่มเติมกันได้นะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย